มาติดตามข่าวเที่ยงช่วงที่สองกันค่ะเริ่มกันที่สถานการณ์ภัยแล้งนะคะโดยที่จังหวัดยโสธรฝูงลิงแสมที่อาศัยอยู่ในดอนปู่ตาตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วเข้ามาขโมยอาหารน้ำดื่มชาวบ้านหลังแหล่งอาหารในป่าเริ่มขาดแคลนขณะที่สถานการณ์ภัยแล้งขยายวงกว้างส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ค่ะ ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรฝูงลิงแสมกว่า หนึ่งพัน ตัวที่อาศัยอยู่ในสวนสาธารณะดอนปู่ตาบ้านเตาไฮตำบลศรีฐานออกมาขโมยอาหารน้ำดื่มของชาวบ้านเนื่องจากแหล่งน้ำธรรมชาติเริ่มแห้งขอดรวมทั้งแหล่งอาหารผลไม้ป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ภายในดอนปู่ตาเริ่มยืนต้นตายสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนที่บ้านเดือหมู่ที่แปดตำบลโคกกรวดจังหวัดนครราชสีมาพบว่าเกษตรกรยังคงสูบน้ำจากลำตะคองเข้าพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปลังโดยไม่สนใจคำเตือนของทางชลประทานขณะที่ทางชลประทานได้สูบน้ำจากฝายน้ำล้นบ้านเดือไหลลงสู่โรงผลิตน้ำประปาในพื้นที่ต่างๆได้เร็วยิ่งขึ้น ที่จังหวัดบุรีรัมย์ชาวนาบ้านหนองว่าอำเภอคูเมืองกว่า หกสิบ ครอบครัวปลูกข้าวโพดซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยเป็นอาชีพเสริมโดยนำผลผลิตมาต้มและขายสดจำหน่ายตามเพิงริมถนนสายบุรีรัมย์พุทไธสงมีรายได้เฉลี่ยวันละ สองพัน ถึง สามพัน บาทส่วนน้ำที่ใช้ในการปลูกข้าวโพดส่วนใหญ่จะลงทุนเจาะน้ำใต้ดินหรือน้ำบาดาลเนื่องจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติมีสภาพตื้นเขินซึ่งทางจังหวัดได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากภาวะภัยแล้งแล้วสองอำเภอคืออำเภอนาโพและบ้านใหม่ชัยพจน์เนื่องจากช่วงฤดูฝนที่ผ่านมามีฝนตกน้อยและทิ้งช่วงทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติรวมถึงแหล่งน้ำดิบผลิตประปาตามหมู่บ้านมีสภาพตื้นเขินกระทบน้ำในการทำการเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภค